สวัสดีครับทุกท่านครับ
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3395
วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอ Watthananakhon จังหวัด Sakaeo นะครับผมกำลัง จะมุ่งหน้าไป ทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตอนนี้ก็มาถึง แยกอำเภอ Watthananakhon นะครับแล้วผมก็จะเลี้ยวซ้ายไปนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3395
ครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับถ้าจะไปบุรีรัมย์นะครับคุณผู้ชม นี่คือบรรยากาศของสี่แยก
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3395 อีก 25 กิโลเมตร
ของอำเภอ Watthananakhon นะครับคุณผู้ชมครับ ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ ของอำเภอ Watthananakhon นะครับ เป็นอำเภอที่ใหญ่พอสมควรนะครับอำเภอ Watthananakhon วันนี้ฝนก็ตกปรอยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ผม กำลังมุ่งหน้าไปทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับจะไปทางแยก เขาเรียกว่าเขาช่องตะโกนั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่ Watthananakhon อยู่นะครับคุณผู้ชม ฝนตกปล่อยๆนะครับให้ทุกท่านดูบรรยากาศของ ทางออกมาจาก Watthananakhon จะมุ่งหน้าไปทางบุรีรัมย์นะครับ ถนนก็เป็นสี่เลนครับกว้างขวางดีครับ ขวามือเมื่อสักครู่นะครับสถานีตำรวจภูธร Watthananakhon ทางนี้ก็มีความเจริญออกมาพอสมควรนะครับ ขวามือก็เป็นโรงพยาบาล Watthananakhon นะครับเป็นโรงพยาบาลใหญ่พอสมควรครับ อำเภอนี้ก็เจริญพอสมควรซ้ายมือเป็นกองบิน3นะครับ โอ้มีกองบินนะครับที่ Watthananakhon นะครับ แล้วก็แขวงทางหลวง Sakaeo นะครับขวามือ ออกนอกเมืองมาแล้วนะครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ